กะหล่ำปลีม่วง หรือ Red Cabbage วันนี้ Food to Lover ชวนคุณมาทำความรู้จักกับผักสีสันสวยงาม ที่ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ แต่ยังอัดแน่นด้วยประโยชน์ครับ ผักใบสีม่วงเข้มที่เพิ่มความสดใสให้กับทุกจาน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ากะหล่ำปลีม่วงมีความพิเศษอย่างไรบ้าง และมีประโยชน์ต่อร่างกายแค่ไหน อย่างแรกเลยกะหล่ำปลีม่วงโดดเด่นด้วย สารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระทรงพลัง ที่ให้สีม่วงสวยงามครับ สารสีม่วงในกะหล่ำปลีม่วง ไม่ได้แค่ทำให้ผักชนิดนี้ มีสีสันสวยงามน่ารับประทาน แต่ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูง ที่ช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายจากการถูกทำลาย ลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆ และช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย ถัดมากะหล่ำปลีม่วงยังอุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงครับกะหล่ำปลีม่วงเป็นแหล่งวิตามินซีชั้นดี ซึ่งเป็นวิตามินที่จำเป็นต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยให้ร่างกายสามารถต่อสู้กับเชื้อโรค และลดโอกาสการเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น การทานกะหล่ำปลีม่วงจึงเป็นวิธีง่ายๆ ในการเติมวิตามินให้ร่างกาย และสุดท้ายกะหล่ำปลีม่วงมีใยอาหารสูง ซึ่งดีต่อระบบขับถ่ายและสุขภาพลำไส้ครับใยอาหารในกะหล่ำปลีม่วงช่วยเพิ่มปริมาณกากใยในระบบทางเดินอาหารทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น ป้องกันอาการท้องผูก และยังช่วยให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักและดูแลสุขภาพลำไส้ครับ เห็นไหมครับว่ากะหล่ำปลีม่วงไม่ใช่แค่ผักธรรมดา แต่เป็นผักมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยสีสัน คุณประโยชน์ และรสชาติที่ดีต่อสุขภาพ อยากรู้ว่ากะหล่ำปลีม่วง เอาไปทำเมนูอะไรได้บ้าง ถ้าชอบเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับอาหารและสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Food to Lover ไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมยังสามารถรับชมวิธีการปรุงอาหารเมนูต่างๆ ในคลิปยาวของเรา เพื่อดูว่าวัตถุดิบที่มีประโยชน์เหล่านี้นั้น สามารถนำไปทำเมนูอะไรได้บ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปในคลิปหน้าครับผม